ทุกคนตอนนี้วีมาออกกำลังกายนะฮะที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะฮะคือนานๆครั้งที่จะออกออกมากำลังออกกำลังกายนะฮะ เพราะว่าวีเก็บตัวอยู่วีนักกีฬาทีมชาติ <laughs> จำเหรอ ไหวไหม นานๆครั้งเนาะ เออเดือนละครั้งมั้งเนาะ
เอาไว้ดี
ที่ออกมาทุก เนี่ยตอนนี้แบบ
ปีละครั้ง
กำลังกำลังเล่นอยู่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ไม่รู้ว่าวิจะตีได้หรือเปล่าเพราะว่าน้ำหนักวีขึ้นเยอะมากจากหกสิบหกสิบเท่าไหร่วะหกสิบหก ขึ้นมาห้ากิโลเจ็ดเจ็ดสิบพอดี
เจ็ดสิบสองไงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ตัวน้ำตัวเท่าไหร่
แปดสิบ
ไม่รู้ว่าจะกระโดดรอดหรือเปล่านะคะดูแลหน่อย เออ แต่ว่าแบบการรับบอลแรกอะไรแบบนี้การตีคือยังเหมือนเดิมแต่ว่าวีไม่รู้ว่าวีจะกระโดดขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นเอง พอมาออกกำลังกายแบบทำให้ตัวเองแบบผ่อนคลายได้เจอเพื่อนนู่นนี่นั่น เออนั่นไง เดี๋ยววีก็แบบ ไม่ถ่ายแล้วนะตอนที่วีเล่นนะวีก็ถ่ายประมาณนี้บอกว่ามาออกกำลังกายเออเดี๋ยวตัวของบอกทุกคนบอกเอ้ยทำไมพี่วีหายนานจากจากการเล่นวอลเลย์บอลนะเพราะว่าเรามีธุรกิจอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมจ๊ะ ลองยกมือดินักกีฬาทีมชาติ ลองยก
ยกแขนไม่ไหวดู
เอออันนี้ก็มีพุง ใครที่น้ำหนักกำลังขึ้นนะก็ออกกำลังกายด้วยนะฮะเออต้องออกกำลังกายทุกๆสัปดาห์เหมือนพี่วีทุกๆสัปดาห์ออกกำลังกาย
ทุกวันตัดหญ้าให้แพะ
เออ เดี๋ยววีไปเล่นนะทุกคนอย่าลืมออกกำลังกายนะเพื่อสุขภาพกับตัวเองไปแล้วนะครับ see you.